จะมีการพูดถึงวันที่พระเยซูนั้นจะเสด็จกลับมาที่โลกอีกครั้งหนึ่ง มาเพื่อทำลายองค์การศาสนาเท็จ สัตว์ร้าย เปิดศึกสงครามกับกษัตริย์ทั่วแผ่นดินโลก ที่ปกครองและใช้อำนาจไปในทางชั่วร้าย หรือที่เรียกว่าสงครามอาร์มาเกดอนนั่นเอง คำนี้เนี่ยอาร์มาเกดอนครับ น่าจะคุ้นหูคนรักหนังดีนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงสงครามอาร์มาเกดอนเนี่ยในไบเบิลมีการบันทึกไว้ในลักษณะการพยากรณ์ครับ ว่าสงครามนี้เนี่ยจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายครับระหว่างรัฐบาลของมนุษย์กับพระเจ้า สงครามอาร์มาเกดอนจะทำลายการปกครองของมนุษย์ให้หมดไปฮะ โดยเมื่อถึงวันนั้นเนี่ยกษัตริย์ทั้งปวงทั่วพิภพฮะจะมารวมตัวกันเพื่อเข้าสู่สงครามในวันใหญ่ของพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ใหญ่ยิ่ง พระเยซูคริสต์ครับจะเป็นผู้นำกองทัพในสวรรค์ครับมาปราบศัตรูของพระเจ้า ซึ่งศัตรูเหล่านี้ก็รวมถึงคนที่ต่อต้านพระเจ้า และคนที่ดูถูกพระนามของพระองค์ด้วย ในคัมภีร์นั้นบอกว่าแม้แต่ในตอนนี้ครับรัฐบาลของมนุษย์ และคนที่สนับสนุนรัฐบาลเหล่านั้น ก็ถือว่าต่อต้านพระเจ้าทั้งสิ้น ไม่มีผู้ใดรู้ว่าพระเจ้าจะใช้อำนาจแบบไหนในสงครามนี้ แต่อาจเป็นวิธีที่พระองค์เคยใช้ในอดีตครับ เช่น ลูกเห็บ แผ่นดินไหว น้ำท่วม พายุฝน ฟ้าผ่า หรืออาจจะมาในรูปแบบของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ หรืออาจจะบันดาลเพลิงกาฬร่วงลงมาจากชั้นฟ้า และผลาญไหม้ไปทั่วแผ่นดินโลก
J E D test clear.